คุณลุงแบบเจ๋งมาก โค้งเขาก็จะถอด มาถึงสนามบินภูเก็ตแล้ว เดี๋ยวไปรับรถก่อน ไม่ได้มาภูเก็ตนานละหลายปีแล้ว ดูน่าตื่นตาตื่นใจพอสมควร <gasps> สวยนะ ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามถนนนะ ด้านล่างอ่ะ เป็นถนน6 เลน โห เยอะเลย North Face New Balance ก็ดีนะ คู่ใหม่ รุ่นใหม่เขาว่านุ่มมาก ทีมรัก แอนฟิลด์ นี่ ดูนี่ โคตรเท่เลย เห็นไหม โอ้ย พระรามกับทศกัณฐ์มั้ง โคตรเท่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลภูเก็ต ที่นี่มีอควาเรียมด้วยนะ เท่ไหม มันอยู่ตรงทางเข้า ชอบกาแฟ ยี่ห้อนี้ แต่ไม่ได้กินบ่อยหรอก เปอร์เซ็นต์อาราบิก้า หน้าตาเหมือนกันเลย อ๋อเซียภูเก็ต 546 ใช่ น่ารักดี คาเซียภูเก็ต จองไว้ตั้งแต่เดือนกุมภา ตอนนั้นที่อยากจะลงแข่งขันไตรกีฬา ก็เลยจองไว้ จะได้มีแรงบันดาลใจ ไม่เท แต่ว่าทำไปทำมา ดันไปชนกับงานฟูจิมาราธอน เฮ้ย มีครัว เล็กๆ มี กาแฟ ไมโครเวฟ ตู้เย็น เรา อยู่ที่นี่ 2 คืน จองมากับตั๋ว แอร์เอเชีย นะ เบ็ดเสร็จประมาณ 12,000 มั้ง รวมอาหารเช้านะ ก็ราคาโอเค ห้องน้ำน่ารัก เป็นแบบฝักบัว เดินทะลุไปห้องนอนได้เลย นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เปิดทีวีนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งไว้ด้วย ก็สามารถมา work from home ยาวๆที่นี่ได้ เพราะมันเป็นเหมือนกับคอนโดแหละเนาะ วิวสวย และใกล้กับลากูน่าภูเก็ตที่จะแข่งขันในวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15พรุ่งนี้มีงานรับบิด เดี๋ยวเราจะไป survey นะ แล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นงานแข่ง เราไม่ได้ลงแข่งเพราะว่าเราเท จะได้เก็บร่างกายไว้ใช้อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเราต้อง วิ่ง มาราธอนที่ฟูจิใช่ไหม ก็เลยอาทิตย์นี้ ต้อง taper ต้องพักผ่อนนะฮะ โอเค มาดูวิวข้างนอกกัน ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาตินะตะกี้ลอง สังเกตตอนเช็คอิน นี่ ลากูน่าภูเก็ต ก็วันแข่งเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาลงตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นทะเล ไม่แน่ใจทะเลตรงนู้น แล้วก็จะเป็น ว่ายน้ำ 1.8 ปั่นจักรยาน 50 แล้วก็วิ่ง 18 ก็ไม่ถึงกับไอรอนแมน ไอรอนแมนจะยาวกว่านี้ 7:15 เมื่อคืนเป็น วันลอยกระทง ตรงนู้นเป็นที่จัดงาน พรุ่งนี้จะมีงานแข่งไกล ก็จะลงตรงนี้แหละ ตรงที่เราเห็น นะฮะ ตรงลูกโป่งขาวๆตรงนู้น แล้วก็เป็นสถานที่จัดงานตรงปล่อยตัว แล้วก็จะมี ทั้งว่ายน้ำวิ่งปั่นจักรยานจะอยู่ตรงนั้น เราไม่ได้ลงแข่งก็สามารถดูจากตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศในงาน Morning 546 ครับ
546หนึ่งท่านนะคะเชิญค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ นั่งตรงนี้คนก็จะเดินขวักไขว่หน่อย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ลากูน่า แล้วก็สระว่ายน้ำสนามเด็กเล่น แถวนี้มีตลาดมีซุปเปอร์มาร์เก็ต เมื่อคืนออกไปเนี่ย รถติดนะ ใช้เวลานานเลย กว่าจะไปถึง ตรงจุดที่ เขามีกิจกรรมงานวันลอยกระทงเมื่อวานเนี่ย ก็ใช้เวลาแบบเกือบชั่วโมงเหมือนกัน ก็เดี๋ยวอาจจะ เย็นๆนี้วิ่ง เพราะว่า ยังไม่ได้ไปแหลมพรหมเทพ เมื่อวานก็เลย เวลาจนพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพ ซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งที่ ควรจะต้องทำถ้ามาที่ภูเก็ต ไม่ได้หาข้อมูลมามากเพราะว่ากะจะมาอยู่แถวที่พักอะ วิ่งเล่นออกกำลังกายว่ายน้ำ ไปเรื่อย เห็น ทางเข้ามีร้านเช่าจักรยานก็อาจจะไปดูกันว่ามีจักรยานอะไรให้เช่ามั่งแล้วก็อาจจะปั่นอยู่แถวนี้เพราะว่าเรามีเวลาอยู่3 วัน 2 คืนที่นี่นอนไป1 คืนแล้วก็ยังมีเวลาอีก2 วัน กิจกรรมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอาจจะไป เดินดูตรงงานที่เขาจัด งานไตรนะ ซึ่ง อยู่ใกล้ๆนี่เองมันเดินไปได้ใกล้ๆเมื่อเช้าเห็นเขามีแบบ พิธีกรเริ่มเทสเครื่องเสียงแล้วก็จะมี จัดกิจกรรมอะไรเล็กๆตั้งแต่ตอนประมาณ 7 โมงเช้าละคือเนื่องจากว่าเราไม่ได้ลงแข่งแล้วนะก็เลยเทไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมากมายว่ามันจะมีอะไรยังไงวันไหน คงจะไปดูธรรมดาพรุ่งนี้ก็ถ้าตื่นไหวก็ไปดูตื่นไม่ไหวก็ยังไม่ไปดู มาถึงชายหาดละ ตรงนี้เป็น หาดของโรงแรมเราเนาะ หาดเสียข้างๆจะเป็นสถานที่จัดงาน Laguna Phuket Tri เดิมทีเมื่อต้นปีเรา plan ละว่าจะมาลงแข่งที่นี่ แต่เนื่องจากว่า มันเป็นอาทิตย์ที่ติดกันกับฟูจิมาราธอนดังนั้นเราก็เลย เทไม่ได้ลงแต่ว่าจองตั๋ว จองโรงแรมจองรถ อะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจว่าโอเค เทเพราะว่า เราอยากได้ฟูจิมาราธอนมากกว่า เปียก ซะงั้น ถึงแล้ว
มาค่ะถึงแล้ว 6 กิโลเมตร เป็นการแข่งขันครั้งแรกเลยนะคะ Laguna Phuket Open Swim Water Presented by Try Hub
6 กิโล สุดยอด
6K finisher. Wow, just over 3 hours in the water. Very difficult to stand up and walk.
คุณลุงแบบเจ๋งมาก 6 กิโล
กลับมาแล้วที่เส้นชัยนะคะ เย้
Oh yeah, congratulations, welcome back.
มาดูบรรยากาศก่อน เดี๋ยวปีหน้า เราจะลงแข่งรายการนี้ ปีนี้ปล่อยผ่านไปก่อน
This is Denis
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง
Pereverzin from Russia, 18 to 29, 1.5K.
ยังมีเวลาสำหรับเรา ค่อยๆโฟกัสไปทีละเรื่องทีละเรื่อง ปีนี้ก็เอา มาราธอนไปก่อน เรื่องไตรก็หลังจากพื้นฐานการวิ่งแน่น เราก็สามารถที่จะลงแข่งอะไรที่มัน challenge มากกว่านั้นได้ละ เราสมาชิกไตร ไปก่อนเลยสู้ๆ เดี๋ยวตามไป ใครรีบไปก่อนเลย สุดยอด
Dismount, dismount, dismount. Slow down, slow down, dismount, dismount. Slow down, dismount.
คอนนาโก จุดตรงนี้ก็จะอันตรายนิดนึงเพราะมันจุด dismount คือโปรบางคนที่เขาปั่นจักรยานตรงทางโค้งเขาก็จะถอดรองเท้าแล้วก็ปลด cleat แล้วก็พุ่งเข้ามาได้เลยแต่บางคนก็จะมาปลด cleat ตรงหน้าเส้นมันก็จะมีการอแล้วก็อาจจะเกิดการชนแล้วก็ตรงนี้ยิ่งต้องเลี้ยวเข้าอีกอ่ะ คือถ้าใครพุ่งมาเร็วๆเนี่ย
The women's
ชนแน่อุบัติเหตุ
Tiger Suda of Germany.
โอเคดาวรุ่ง อ้าวรองเท้าหลุดซินเดอเรลล่าปะเนี่ย เดี๋ยวเจ้าชายขอไปตามเก็บ ซินเดอเรลล่าก่อน โอเคก็มาดูในบริเวณที่จัดงานก่อนก็จะมี หน่วยปฐมพยาบาล จุดนั่งคอยจุดนัดพบ ตรงนี้สายสุขภาพก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงเนี้ย ก็จะมีเบียร์ มีจอทีวีถ่ายทอดสดระยะต่างๆซึ่ง
คุณ Chitipong.
จริงๆการแข่งขันมีหลายระยะนะแล้วก็หลายประเภท นี่ก็จะเป็นบอร์ดที่เอาไว้บอกว่ามีอะไรยังไงบ้างเมื่อวานที่เรามาดูนะก็จะเป็นการแข่งขัน
2020. Kun Ujjwal Anand, India, India.
Open Water Swim
Ujjwal Anand, 28 years of age from India, 2020.
เราจังหวะดีก็ไปเจอ ลุงที่เขาเข้าเป็นระยะ 6 กิโลเมตรตรงเนี้ยคนแรกพอดี น่าจะเป็นชาวมาเลเซียมั้งทำเวลาดีมาก คือว่ายน้ำ6 กิโลเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงมี 6 กิโล 4.5 3 แล้วก็ 1.5 ของวันนี้จะเป็น นี่วันที่ 17
Sprint racers,
จะเป็นไตรเลยไตรมีหลายระยะนะฮะทั้งระยะ sprint
Both with set trophy.
ระยะปกติ fun run อะไรเงี้ยมีหมดนะฮะ
Here we go. Some excitement at the finish of the sprint race, Laguna Phuket Triathlon.
ตรงนั้นจะเป็นแบบเวทีจัดงาน อันนี้จุดแถ
Yeah.
ลงข่าว
Way to go, guys.
มากันสองท่านเลยนะคะ
จุดขาย เสื้อผ้า
คุณภูวเดชนะคะและคุณรัชชานนท์นะคะกลับมาแล้วที่เส้นชัยกับนัทโอเจ
บริเวณนี้ก็คือลากูน่าภูเก็ตใช่ไหมมันก็จะมีหลาย lake หลายพื้นที่
น
ส่วนที่พักที่เป็นโรงแรมดุสิตธานีคาเซียที่เราพัก
Oh, yeah.
ตรงนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะ เสียงในงานเนี่ย ก็เดี๋ยวลองดู
Kun Tanit coming your way, Kun Tanit.
คุณธนิตกลับมาแล้วนะคะที่เส้นชัยเจอกันทุกปีนะคะ คุณธนิตกันชัยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
Wow, we got the sprint race finishing now. Laguna Phuket Triathlon, 30 years. We had the duathlon as well.
อันนี้คนไทย
Yesterday we had the open water swim presented by TriHub.
สุดยอด
Then we had the charity run yesterday afternoon at 4. Non-stop activities here representing our 30th Laguna Phuket Triathlon. Here we go. Duathlon finisher. Thanks for putting your number on the front. Yeah. 2165. Let's see.
2165 from Australia. Welcome back to the finish line, Will McLeod.
Well done, Will.
<laughs> โอ้
More sprints. Whoa, look at this, look at this. Whoa.
acting รุนแรงมาก
Yes, sprinting to the finish from India.
And Kun Mink, our women's champion from last year.
Our women's champion right here, Sarah Virginia Castella from Portugal.
Oh yeah, again.
แชมป์ฝ่ายหญิงนะคะของระยะสปรินต์กลับมาแล้วนะคะที่เส้นชัยค่ะ รักษาแชมป์ปีที่แล้วเอาไว้ได้นะคะ
โอ้ย
Wow, Sarah had a great run.
ยอดเก่ง มาก
And Tom Bishop of the UK just going around for another 6K.
คนนี้
Anthony Costas of France.
แชมป์เก่าแชมป์เก่าแล้วก็แชมป์ปีนี้
Here we go, another sprint racer coming this way
สุดยอด มาก สุดยอด
for the women.
Last year, number 0, Jessica Edgar from Australia.
And racer number 6, Richard Varga, Slovakia, going around.
Years old.
โอ้ยเก่งมาก ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
Yeah, all the sprinters. James Lewison, and yes, our beloved son right here, Kanin Tiang Tong Sensei กลับมาแล้วทุกค
อ้าวคนไทยคนไทย
น And Lucy Richardson, welcome back to the finish. เจเจลูก ถึงเส้นชัยแล้วนะคะวิ่ง
6K to go. Anything can still happen out there as the sprint racers continue to fly into the finish line.
Hayden White is back to the finish.
Unbelievable! Hayden Wilde! Whoa! I mean, we believe it, but that is a very fast time here at Laguna Phuket Triathlon, his first time here, celebrating the 30th anniversary. Two-time Olympic medalist from New Zealand, Hayden Wilde.
แชมป์คนแรกของ LPT ของเรากลับมาแล้วนะคะเฮเดนไวนะคะ ครั้งแรกที่ลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬานะคะ จากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
สุดยอดมาก จุดนี้จะเป็นจุดที่เห็นความแตกต่างของนักกีฬามากที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ นักกีฬาที่ขึ้นมาจากการว่ายน้ำจะมาเอาจักรยานที่ตรงนี้เพื่อไปปั่นต่อ
Another strong finish. Yes.
แล้วก็เอาจักรยานมาเก็บ แล้วก็วิ่งต่อ แล้วก็มาเข้าเส้นชัยที่จุดนี้ ฉะนั้นก็จะเห็นทั้งนักกีฬาที่เข้าไวตามระยะต่างๆ แล้วก็นักกีฬาที่ตะกี้อย่างที่เห็นก็คือ หามเข้าเส้นชัย บางคนแบบเข้า พร้อมกับเหรียญแล้วก็ชัยชนะ
Sherry Jolet, USA.
บางคนก็ไม่สามารถจบการแข่งขันได้ หรือบางคนก็ เพิ่งเปลี่ยนจาก part ว่ายน้ำมาเป็น part จักรยาน ทั้งที่บางคนเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้ว นักกีฬามีหลายประเภท ฉะนั้นก็ ค่อยๆพัฒนา ตามศักยภาพของเรา
Well done, Daniel.
โอ้โหคุณลุงสุดยอดมาก
We should be expecting Kate Waugh, unless something else has happened. She has passed Alana Siffert on the run. Kate Waugh off the bike, just about a minute behind. Less than a minute, but so early on, she put the pressure. And we know he is a champion, our defending champion. His partner, Kate Waugh, continues to lead. Kate Waugh from Great Britain, 25 years of age. Welcome in, Ruslan Nazipov, Russian Federation.
สุดอะเชียร์สุด สงสัยเป็น บิดาของเขา
ตอนนี้9โมงนะคะ เราทยอยต้อนรับนักกีฬาเข้าเส้นชัยมาเรื่อยๆนะคะ